เห็ดขอนน้ำผึ้งกอนี่งามงามจ้ะ แต่ว่าผึ้งเข้ามา ปล่อยไว้สักกันนะจ๊ะเดี๋ยวสิไปเลาะเมืองหาเทียมีดอกจุ่มๆถ้าบ่มีบ่พอเดี๋ยวสิกลับมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะเห็ดขอนสีน้ำผึ้งเห็ดขอนน้ำผึ้งเต็มป่านะจ๊ะ สิเอิ้นขอนสนก็จังใดบุเพราะว่ามันเกิดอยู่ต้นเบิกแม่จ้ะ เห็นบ่สีเปลือกสีเทาๆเต็มป่าจ้ะ แต่ว่าบานแล้วเดี๋ยว ไปรอหามันดอกจุ่มๆนะจ๊ะไป มื้อนี้สิตัดเอาจ้ะ ข้าวทีละแกะเอาเป็นกอๆเนาะลองมึงลองมึง นี่จ้ะ แกะง่ายง่าย งามดีแต่ละเนาะจ้ะเนาะ สีงามๆนะจ๊ะ มองเก้าจ้ะ แวะมามึง ก่อนนี้งามกว่าหมู่ พอดี มีคนว่าสีนี่แซ่บเนาะจ้ะ ยายแก้วยายแก้วแล้วว่าสีนี่แซ่บ ก็เลยสิ ลองซิมมึงเนาะจ้ะ หักก็ได้หักเปาะเปาะ บ่ต้องตัดก็ได้จ้ะ ขอนสีน้ำผึ้งเต็มป่าเลยจ้ะเบิ่งจ้ะ อันนี้บ่ได้มาป่าแค่ สามมื้อเนาะจ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่ กอนี่งามๆนะจ้ะตัดตัดตัวบ้านนี่ นี่จ้ะเป็นกองามๆ ซ้ำนี่ยังแสบอยู่เนาะจ้ะเนาะ เก็บนางรมอยู่กองใหม่จ้ะ ดอกนี้ท่านได้แก่แค่ไหนดอกอื่นๆแก่หมดจ้ะ นางรมพันธุ์นี้คือว่าบ่ค่อยพอพะนะจะหายาก นี่จ้ะ เขาเอิ้น veal oyster พะนะ หาเอาตัวจุ่มๆนะจ๊ะ มาเก็บเห็ดขอนสีน้ำผึ้งจ้ะ เก็บดอกจูมไปแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวสิเอาไปตื้มกันดอกบานแน่จักหน่อย นี่จ้ะ ตัดเอาเนาะ นี่จ้ะ อ่อนซ่อนมาจ้ะ คักเนาะมาตัดใส่กระตะกร้าบาดนี้ นี่จ้ะเนาะเอาลงสีเลยเนาะ จ้ะ จังสีเลยเนาะจ้ะ ดอกจุ่มๆก็มีอยู่จ้ะ แต่บ่หลาย มีดอกจุ่มๆที่หลายๆมันอยู่ในอัน อยู่ในน้ำหนาๆพุ่น ไปกลับบ้านนี้จ้ะ เห็ดขอนยักษ์จ้ะ แอบมาเบิ่งอยู่เรื่อย แต่บ่เก็บจ้ะเพราะกินได้อยู่จ้ะอ่อนๆก็กินได้แต่ว่า แกะแล้วมันสิเป็นสีดำๆนะจ๊ะ เดี๋ยวสิแกะเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง เอา เอาอันนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวสิแกะให้มึง งามค่ะจ้ะ เอาอันนี้ดีกว่านะจ๊ะของหันมันงามบ่อยากไปทำลายความสวยงามของเขา แกะตรงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแกะไป ใส่ตะกร้าแล้วสิ ให้เป็นตัวอย่างให้มึงเนาะจ้ะพอเปลี่ยนเขาสิเปลี่ยนเป็นสีดำ เฮ็ดหามึงยากจ้ะนี่ กินบ่ได้ดอกจ้ะแต่ว่าหามึงยากแล้วก็แปลกๆแล้วก็ก็ เป็นคือ เห็ดขอนสีน้ำผึ้งเนาะจ้ะกินบ่ได้จ้ะ บางคนก็เอิ้นคู่แฝดสีน้ำผึ้ง เห็ดขอนสีน้ำผึ้งเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดขอนยักษ์จ้ะ โดนๆไปถ้าเราแกะแล้วมันสิออกเป็นสีดำๆจังซี่จ้ะ ตอนหลังๆมาก็เลยบ่ค่อยเก็บมากินปานใดเรื่องคุยเรื่องเห็ดแป๊บหนึ่งนะจ้ะ พอดีส่งเห็ดไปให้พี่สามีเห็ดนางรม เห็ดดำแล้วก็เห็ดขอนสีน้ำผึ้งเนาะจ้ะ ถามเพิ่นเบิ่งว่าเห็ดหยังแซ่บกว่าหมู่เพิ่นว่าเห็ดนางรมเพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดนางรมป่านี่แซ่บกว่าเห็ดนางรมซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นน่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นางรมสิเก็บไว้ตู้เย็นเฮ็ดกิน สำหรับเฮ็ดอาหารกินก่อนหมู่เนาะจ้ะ และเห็ดดำสิ ต้มลวกแล้วก็สิแช่แข็งเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้สิเป็น เห็ดแต่ขาเหลืองกับขอนสีน้ำผึ้งนี่สิ ตะสีอบแห้งจ้ะ ไปกินที่หลังเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาชมด้วยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดเห็ด เก็บเห็ดต่อให้มึงเนาะขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้ะ